สวัสดีนักเรียนนะครับ กลับมาพบครูเบย์อีกครั้งหนึ่งกับสระตัวสุดท้ายลูกสระตัว U นะครับ เราเรียน A A E A I E แล้วก็ O ออกมาแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายลูกตัว U คืออะลูก U ออกเสียงว่าอะนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณสื่อการสอนจากคุณครูเม่ย English เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น อี พี ที่ สิบ นะครับ ใครอยากดูไป search หาใน YouTube ได้เลย อี พี สิบ สอนอ่านคำศัพท์ด้วยโฟนิกส์สระเสียงสั้น Short U โดยครูเม่ย English นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้ลูกเราไปอย่างรวดเร็วเนาะตารางนี้หนูน่าจะคุ้นเคยกับมันเรียบร้อยแล้วชำนาญแน่นอนนะครับ การเทียบเสียงนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยครูผ่านเลยแล้วกันเนาะสระตัวสุดท้ายลูกตัว U ออกเสียงว่าอะถูกไหมอะ N ออกเสียงว่า นอหนูอะมันจะออกเสียงว่าอะไรลูก ตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศลูกสระอะของเราเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศลูกเห็นไหมอะอันอันอันเห็นไหมอะอะอะอันนะครับอ่ะตัวแรกลูก B ออกเสียงว่าเบอบอใบไม้ เบอะนบัน เบอะนบัน หรือบออะบออันบันก็ได้เนอะเบอะนบัน ตัวที่สองลูก F ออกเสียงว่า for fun ลูกอะนอะนฟันอะนฟัน ตัวที่สามลูกออกเสียงเป็นซอโซ่สอเสือก็ได้นะตัว S อะนซันอะนซัน ต่อไปลูกตัว G ออกเสียงว่าเกะกอไก่ลูก U R N เกอะ N เกอะ N เกอะ N กัน เกอะ N กัน ต่อไปลูกตัว R ออกเสียงว่าเรรอเรือลูก R R N run run นะครับ ต่อไปเลย U R G อะไรลูก G เกอะกอไก่ตัวนี้ออกเสียงว่าอักอักอักอ่ะ B ออกเสียงว่าเบอร์บอใบไม้ U G ออกเสียงว่าอะไรลูกอักบออะกอบักเนอะอ่ะแล้วก็เป็นเบออะเกบักเบอะเกบักอ่าตัวที่สองลูก H ออกเสียงเป็นฮอนกฮูกเฮเฮนะครับเฮอะเกฮักเฮอะเกฮักตัวที่สามลูก M ออกเสียงว่า m m m มมาลูก m อะเกมัก m อะเกมักนะครับตัวสุดท้ายลูกตัว R เสียงว่า r รอเรือลูก r a g ruck r a g ruck ruck นะครับ อ่ะ ต่อไปลูก U อ่ะ เหมือนเดิม B คือ เบบอใบไม้ลูก ออกเสียงว่า up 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 มีเสียงเบอะเบบอใบไม้ลูก up up อ่า นะครับ ตัวแรกลูก C ลูก C คือเคคอควาย U คืออะ B คือเบเคอะเบ cup เคอะเบ cup cup ต่อไปลูกตัว H ออกเสียงว่าเฮฮอนกฮูกลูก U อะ B เบเฮอะเบ hub เฮอะเบ hub ตัว P เพ U อะ B เบเพอะเบ pub เพอะเบ pub อ่า R คือรอเรือ U คืออะ B คือเบ อะเบ rub อะเบ rub ตัว S คือซอโซ่หรือซอเสือก็ได้เนาะ U คืออะ B คือเบ อะเบ sub อะเบ sub อ่า ต่อไปลูก U อะ T เททอทะหาตัวนี้คืออัด อัด มีเสียงทนะททอทอทหารตัวททีเนอะเทเทตัวแรกลูก B เบ U R T เทเบอะเทเบอะเท but เบอะเท but ตัวที่ตัวที่สองลูก C คือเคคอควาย U R T เทเคอะเท cut เคอะเท cut G เกกอไก่ U R T เทเกอะเท gut เกอะเท gut สุดท้ายลูก H ออกเสียงเหฮอนกฮูกเฮอะเท hut เฮอะเท hut อ่า U กับ D บ้าง U R D D อัด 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 อ่า อัด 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 อัดนะลูก อ่ะ B เบ U R D D เบอะ D but เบอะ D but C K U R D D K A D cut K A D cut หนูพยายามเน้นเสียงข้างหลังด้วยนะลูก ภาษาอังกฤษลูกตัวอักษรทุกตัวมันมีเสียงเนอะอ่า ตัวอักษรทุกตัวมีเสียงยกเว้นกฎบางกฎที่อาจจะต้องละเสียงนั้นไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลูกหนูเห็นตัวเนี้ย ถ้าหนูจะคัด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 เนี้ย มันก็จะซ้ำกันหลายคำเนอะที่หนูเห็น แต่ถ้าเกิดหนูออกเสียงตัวท้ายให้มันชัดเจนด้วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นคำคำนั้นไปเลย ไม่ได้แบบ โอ้ยออกเสียงไม่ชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ถ้าหนูออกเสียงท้ายไม่ชัดมันก็จะแบบเสียงเป็นเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนอะมันก็ไม่รู้ว่ามันใช้คำนั้นหรือเปล่าเนอะ C U D ลูก cut cut เห็นไหมครูจะมีเสียงท้าย cut อ่าหรือ cut อ่าถ้าเถอะก็คือทอตัว T ใช่ไหมแต่เป็น cut cut อ่ามันก็จะเป็นตัว D แต่เป็น cup cup เบก็เป็นบอใบไม้หรือ cup cup เพ cup cup มันเป็นพอพานถ้าหนูออกเสียงตัวท้ายชัด มันก็จะทำไม มันก็จะกลายเป็นคำคำนั้นได้แบบไม่ต้องแบบไม่ต้องสับสนนะลูก อ่ะ ต่อไปลูกตัว M ออกเสียงว่าเมอมอมาม U คืออะ D คือเดมอะเดมัดมอะเดมัดโอเคนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยลูกนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ขอบคุณสื่อจากคุณครูเมยอิงลิชนะครับ กับการสอนสระอะที่เป็นเสียงสั้นคือสระ U เนาะ สระตัว U นะครับ ตัวอักษรตัว U ออกเสียงเป็นสระอะนั่นเองนะครับ ซึ่งก็บางกรณีออกเสียงเป็นสระอุก็ได้เนาะ แต่อันนี้เราเรียนเป็นสระเสียงของมันไปก่อนนะครับ เสียงสั้นเสียงหลักของมันลูกเจอ U ออกเสียงอะไว้ก่อนนะลูก อ่ะ คราวนี้ลูกใครอยากติดตามลูกไปที่ครูเมยอิงลิชได้เลยนะครับ อ่ะงานของเราในวันนี้ลูกงานของเราในวันนี้งานของเราในวันนี้อ่าถอดเสียงเหมือนเดิมลูกถอดเสียงเหมือนเดิมนะครับอ่ะตัวอย่างลูก F ออกเสียงเฟอ for fun U ออกเสียงอะ N ออกเสียงเนเฟออะเน fun เฟออะเน fun fun อ่ะตัวนี้ลูกลองให้ดูนะ D ออกเสียง the U ออกเสียงอะ G ออกเสียงเกอนะลืมบวกเลยบวกบวกไปกัน the a g duck the a g duck โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วกับสระทั้ง ห้า ตัวเนอะ A E I O U นะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาขึ้นอ่าสระอ่าพยัญชนะแบบ blending หรือแบบที่มันผสมกัน สอง ตัวเนอะเราก็เคยเจอแบบพวก S T อย่างนี้หรือตัว C H H H อะไรพวกนี้ลูกนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่ามันออกเสียงว่าอย่างไร ต้องถอดเสียงอย่างไร อันนี้เรียกว่าพยัญชนะผสมเนอะพยัญพยัญชนะผสม เหมือนคำควบกล้ำในภาษาไทยเนอะเหมือนคำควบกล้ำในภาษาไทยคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าของภาษาอังกฤษมันจะหลากหลายกว่า มันไม่ใช่คำควบกล้ำเพราะว่ามันไม่มีรอเรือรอลิงเนอะแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบอ่ะถ้าแต่เป็น S T ก็จะกลายเป็นสะ S ออกเสียง S T ออกเสียงเตอ สเตออย่างเงี้ยเป็นต้นเนอะเหลือ C H กับ H H ลูกออกเสียงเป็น sh sh เนอะมี sh กับ sh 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 เป็นเสียงชอช้างกันแต่เป็นชอช้างสั้นกับชอช้างยาว ยาวอย่างนี้นี่เป็น sh sh อันนี้เป็น sh sh อะไรเงี้ยเป็นต้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันในคาบหน้าเนอะไปเรียนกันคาบหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ